ช่วงนี้ของดีมาบ่อยมากเลยนะครับ คันนี้ Sportster แปดแปดสาม Stage หนึ่ง Custom นะครับเพื่อนๆ ปี สองพันสิบแปด กับเลขไมล์ สี่พันสามร้อย ไมล์เลทเท่านั้นนะครับ สีด้านดำดุดุแฮนด์ตรงแดกนะครับปลอกแฮนด์ซ้ายขวาเอวอน การเบรกการคลัตช์ Roland Sands นี่ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ และก็ล้อหน้าเป็นล้อหน้าใหญ่ทรง bobber นะครับกันล้มแกนล้อหน้านี่ แล้วก็เป็นกันฝุ่นนะครับ เป็นยางมีให้นะครับนี่แล้วก็เรือนไมล์ย้ายข้างมาฝั่งซ้ายเรียบร้อยด้วย แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีกรองอากาศ Screaming Eagle ให้นะครับ ท่อ Vance and Hines Short Shot นะครับนี่ฝาเดอร์บี้ซ้ายขวานะครับ ทั้งซ้ายและขวาเป็นของ Roland Sands แล้วก็ตัวครอบสายพาน Roland Sands ฝาถังน้ำมัน Roland Sands โช้ค Progressive นะครับ ไฟเลี้ยวหลักซ้ายขวาแต่งนี่หล่อไหมเพื่อนๆดูไป แล้วก็ป้ายทะเบียนเยื้องข้างตามสูตรเลยนะครับ หัวเทียนสายหัวเทียน Screaming Eagle แล้วก็ที่ยึดนะครับแบบหนามของคู่กันนี่เลขไมล์แอบตรงนี้มาดูกันนิดนึง นี่ สี่พันสามร้อย ไมล์เลสนะครับ มาฟังเสียงกันหน่อยสุดแสนจะเร้าใจ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รีบๆจับจองกันได้เลย สวัสดีครับ